สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันอีกครั้งนะครับ วิธีการ ดูแลต้นอะโวคาโดนะครับ ในช่วงที่มีการออกดอกนะครับ หลายคนก็สอบถามผมเข้ามานะครับ ว่า ต้องดูแลยังไงเนาะ จริงๆมันก็ มีเหตุมีปัจจัยหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ที่จะต้อง มาวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่าง มีหลายคนถามว่าต้องการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างไรเนาะ ถ้าเป็นเคสของผมนะครับ อันนี้ผมปลูกที่จังหวัดตรังนะครับ ภาคใต้นะครับ การให้น้ำของผมก็คือจะให้น้ำ สม่ำเสมอนะครับ แบบนี้เนาะ จะเห็นว่าที่พื้นเนี่ยก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าไม่ได้แฉะนะครับ เราก็ต้องดูสภาพอากาศ แล้วก็ดูสภาพ พื้นดินนะครับ เป็นหลักนะครับ เพราะผมมองว่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ยงดน้ำเลยนะครับ งดน้ำเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ น้ำไปเลี้ยงช่อดอกไม่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้ดอกร่วงหรือดอกไม่โตนะครับ ทีนี้ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะนำ ข้อสังเกตให้ดูอีกนิดนึงครับ ที่มีปัญหาสำหรับผมนะครับ เนื่องจากดอกเนี่ย มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้ บางอันก็เริ่มบานแล้วนะครับ มาดูช่อนี้ฮะ ช่อนี้บานเกือบหมดแล้วนะครับ ช่อนี้เพิ่ง เป็นดอกนะครับ ส่วนนี้ ยังเป็นตุ่มๆอยู่เลยครับ นี่คือปัญหาของการที่มัน มีดอกหลายรุ่นนะครับ มีดอกหลายรุ่น ที่จริงตอนที่มันมีดอกขนาดนี้ฮะ ถ้าเป็นดอกขนาดนี้ ควรจะให้น้ำเยอะหน่อยนะฮะ เพื่อขยายช่อดอกนะครับ แต่จะเห็นว่า พอเราให้น้ำเยอะไปหน่อยเนาะ นี่ฮะ จะมียอดมาเสริมทันทีแล้ว ลองดูที่ต้นนะ ที่ต้นครับ นี่ครับ เกิดจากการที่เรา ให้น้ำมากเกินไปนะฮะ นี่ฮะ ผมไม่สังเกตนะครับ เห็นไหมฮะ มันไม่ชัดนะ โทรศัพท์ผมมันซูมไม่ได้ นี่ครับ อันนี้คือยอดนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงไหนฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมซูมให้ดู ด้านข้างเนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ยจริงๆมันจะเป็นดอกนะครับนี่เห็นไหม ที่ผม ซูมให้ดูนะครับก็จะกลายเป็นยอดอีกแล้วเหมือนกัน เนื่องจากการให้น้ำนะครับนี่ฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดสินใจนะฮะว่า ในแต่ละต้นในแต่ละรุ่นของเราเนี่ยจะเอาลูกไว้กี่รุ่นนะครับ ของผมนี่มีหลายรุ่นมากนะครับตอนนี้ข้างบนเนาะ ข้างบนที่โตแล้วพอไม่เนาะ ลูกโตกว่าลูกหมากแล้วนะครับ บางลูกก็หัวไม่มือนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตอนนี้ก็หัวไม้ขีดอยู่นะฮะ ส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับเรื่องการใส่ปุ๋ยของผมนี่จะเน้นใส่ปุ๋ยจริงๆก็คือเราต้องบำรุงต้นมาให้สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ตั้งแต่ ก่อนที่มันจะเริ่มออกดอกนะครับเราก็ต้องดูลักษณะใบเป็นหลักนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ก็คือใช้ปุ๋ยสูตรประมาณ 14-7-3-0 ประมาณนี้นะครับเป็นปุ๋ยที่ ไว้สำหรับใส่ปาล์มน้ำมันปาล์มใหญ่นะครับต้นปาล์มใหญ่นะครับ ทีนี้ในปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีทั้งแมกนีเซียมแล้วก็โบรอนอยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าจะต้องดูตามความสมบูรณ์ของใบ อะโวคาโดเนี่ย มันสามารถบ่งบอกได้นะครับว่า มันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ มีคนสอบถามเพิ่มมาอีกว่า ถ้ามีต้นเดียวมันจะติดลูกไหมนะฮะของผมก็ติดลูกนะครับมีต้นเดียวนะครับเพราะว่า ดอกเนี่ยเป็นดอก สมบูรณ์เพศนะครับ มีเกสรตัวผู้ตัวเมียนะครับมันผสมพันธุ์กันได้นะครับเพราะปัจจัยที่มันจะผสมพันธุ์ได้ก็คือ แมลงนะครับมีแมลงมาผสมเกสรให้ไหมนะครับหรือว่าลมพัดอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะบางครั้งการที่ดอกอาจจะบานไม่พร้อมกันนะครับเนี่ยในช่อดอกเดียวกันเนี่ยอาจจะมีแค่ดอกหรือ2ดอกที่บานนะครับแล้วมันก็บานสลับกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะติดลูกยากนะครับของผมปีนี้ก็น่าจะติดลูกไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูก็คือ ไม่มีแมลงเลยนะครับมีน้อยมากมีแค่มดบ้างนะครับที่มากินน้ำหวานนะครับ มีมดนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู มีมดนะฮะ ที่มากินน้ำหวานที่ดอกนะครับ เพราะผมก็ เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะติดลูกเยอะขนาดไหนเนาะ นะครับ ถ้าปีก่อนนี่คือมีแมลงมีผึ้งมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีความคิดว่าน่าจะต้องเลี้ยงพวก ชันโรงนะครับ เพื่อช่วยผสมเกสรนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ใครมีอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมให้ จากประสบการณ์ของผมนะครับ แล้วก็เป็นการปลูกในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับอำเภอสิเกานะครับ อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ ก็ อาจจะมี สภาพอากาศที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ อันก็ต้อง พิจารณาปัจจัยเรื่องสภาพอากาศของแต่ละท่านเป็นหลักด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสอบถามเรื่องพันธุ์ก็ทักมาได้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำพันธุ์ขายแล้วเหมือนกัน เพราะผมมองว่า ต้นนี้ ติดลูกมา 3 ปีแล้วนะครับ ก็น่าจะ เป็นต้นที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ ฝั่ง ทะเลอันดามันนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ทักมาทางเฟซทาง YouTube ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ